สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Motor Thailand นะครับ ในช่วงรถต้องรู้วันนี้ครับ ผมได้ทำตามสัญญาเท้าความเดิมจากที่ได้เคยทดสอบ Denza ดี ไนน์ ครับ เป็นการเดินทางในทริปครอบครัวอีกแล้วนะครับ พาเด็กๆก่อนเปิดเทอมไปเที่ยวที่เกาะช้าง โดยใช้เจ้า Denza ดี ไนน์ เนี่ยเป็นพาหนะในการเดินทาง แต่ ติดขัดปัญหาเล็กน้อยในเรื่องของดินฟ้าอากาศครับ เดินทางไปพร้อมกับมรสุมเลยนะฮะ แต่ก็พอมีสิ่งต่างๆให้นำเสนอ เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ Denza ดี ไนน์ กับการเดินทางกรุงเทพเกาะช้างฝ่ามรสุมกันเลยครับ รอรับชมกันให้ได้ครับในช่วงรถต้องรู้วันนี้ครับ และสำหรับรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ครับ เป็นเรื่องราวของวิธีการขับรถฝ่าฝนตกหนักอย่างที่เจอมาเลยนะฮะ รวมถึงกับขับรถในเรื่องของลุยน้ำท่วม วิธีการปลอดภัยขับขี่ยังไงให้ ไม่เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินต่อรถคันรักของคุณนั้น ในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ เรามีคำตอบให้ครับ และสำหรับในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับ CHANG'AN นั้นได้เปิดโรงงานผลิตรถยนต์แห่งแรกนอกประเทศจีนในไทยครับ รวมถึงข่าวอื่นๆอีกมากมายครับ ท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่นะครับ Denza ดี ไนน์ กับ Family Trip กรุงเทพเกาะช้างรออยู่ครับ
ครอบครัวเราชอบไปด้วยกันทุกที่ มีความสุขไปกับทุกเรื่อง
ให้ทุกการเดินทาง ไม่เหมือนเดิม
อีกต่อไป
นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Togetherness Redefined
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
New Nissan Kicks e-Power ประสบการณ์ขับขี่แบบรถไฟฟ้า ไม่ต้องรอชาร์จ คันเดียวที่ใช่ ทั้งแรง ทั้งประหยัด New Nissan Kicks e-Power Yes Nissan
ความทรงพลัง ท้าทายให้เรากล้า แกร่งบนเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร พลังแกร่งสะท้อนตัวตน
พายุผ่านไปแล้ว
Mazda บี ที ห้าสิบ ใหม่
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
ท่านผู้ชมครับเข้าหน้าฝนแบบนี้ผมมีเรื่องราวการเดินทางของ Denza ดี ไนน์ มานำเสนอครับเป็นทริปฝ่ามรสุมนะฮะเดินทางจากกรุงเทพไปเที่ยวเกาะช้างด้วย เอ็ม พี วี ไซส์ใหญ่ แล้วก็เป็นขุมพลังไฟฟ้าด้วย ภารกิจในครั้งนี้ครับผมมีโจทย์อยู่นิดนึงตรงที่ว่าการชาร์จไฟหรือพลังงานที่ใช้วิ่งสำหรับ Denza ดี ไนน์ คันนี้นะเขาเคลมตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ไว้ว่าทำระยะทางได้กว่า หกร้อย กิโลเมตรรวมถึง ดับเบิลยู แอล ที พี นะฮะทะลุ ห้าร้อย กิโลเมตร เส้นทางจากกรุงเทพไปถึงเกาะช้างแค่ สี่ร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนะครับโดยประมาณก็จะลองใช้งานดูครับชาร์จไฟเต็มเพื่อวิ่งไปถึงเกาะช้างโดยที่ไม่ชาร์จเลยจะสำเร็จไหมจะไปถึงหรือเปล่าเรื่องราวต่างๆบนเกาะช้างจะเป็นเช่นไรการฝ่าพายุฝนเพื่อเดินทางไปถึงยังจุดหมายปลายทางนะฮะจะมีรูปแบบการเดินทางเป็นเช่นไรบ้าง Denza ดี ไนน์ คันนี้เป็นรุ่นมาตรฐานก่อนหน้านี้ผมเคยสัมผัสกับรุ่นในตัวของ Performance ที่มีมอเตอร์นะครับขับทั้งล้อหน้าและล้อหลังแต่พอมาอยู่ในรุ่นมาตรฐานรุ่น standard เนี่ยนะมอเตอร์จะอยู่ขับหน้าเพียงอย่างเดียวพละกำลังรวมๆแล้วทะลุสามร้อยสิบแรงม้าพร้อมกับแรงบิดสามร้อยหกสิบนิวตันเมตรนะครับความอเนกประสงค์ของ Denza ดี ไนน์ มากมายเหลือเกินนะครับนอกจาก body ที่ใหญ่มากๆในส่วนของห้องโดยสารนะฮะก็สามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายรูปแบบและในรุ่น standard เบาะนั่งแถวที่สองนะจะมีนวดไฟฟ้าจะมีเป่าลมมาให้ทั้งลมร้อนและลมเย็นเลือกได้รวมถึงอีกอรรถประโยชน์สำหรับการเดินทางโดยเฉพาะเลยครับมีตู้เย็นนะฮะที่ทำอุณหภูมิได้ถึงลบหกองศาเลยทีเดียวแช่เครื่องดื่มเย็นๆไว้สำหรับเดินทางได้ตลอดการเดินทางเลย ซันรูฟนะครับสามารถทำให้เรามองวิวทิวทัศน์ จากรอบทิศทางรวมถึงด้านบนได้อีกต่างหากนะมีไว้เพื่อเสริมเท่ได้ด้วยนะฮะการเชื่อมต่อในเรื่องของเทคโนโลยีกับรถคันนี้สมาร์ทโฟนนะครับทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay เชื่อมต่อได้ทั้งหมดนะถ้าดูภายในแล้วเนี่ยห้องโดยสารกว้างขวางมากๆแล้วเบาะนั่งสามารถปรับเป็นเบาะนอนนะฮะนอนในรถได้มีอุปกรณ์ชาร์จในรูปแบบของ วี ทู แอล เพื่อส่งต่อไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆได้ เพราะฉะนั้นรถคันนี้คุณสามารถทำเป็นที่นอนเคลื่อนที่ แล้วก็เอาไฟที่เกิดจากรถเนี่ยนะฮะต้นทางมาจากรถพองถ่ายไปยังอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆได้อีกด้วย ในเกาะช้างมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมาย รวมไปถึงตัวชาร์จไฟ เรามีแผน B ในการที่ว่าถ้าไม่ถึงนะฮะหาที่จิ้มก่อนข้าม หรือข้ามไปแล้วไปหาที่เติมในส่วนของกำลังไฟที่เกาะ การเดินทางในครั้งนี้อุปสรรคเกิดขึ้นมากมายนะครับ เราเดินทางไปพร้อมกับมรสุมที่ตามเรามาตลอดการเดินทางเลยครับ ออกเดินทางย่านชานเมืองนะครับ แถบปทุมธานีย่านลำลูกกาเนี่ยก็ใช้เวลาเดินทางไปถึงเกาะช้างราวๆห้าชั่วโมงโดยประมาณ ในขณะเดียวกัน ห้า ชั่วโมงนี้มีการแวะนะครับ แวะเข้าห้องน้ำบ้าง แล้วก็แวะไปผ่อนคลายอิริยาบถตามปั๊มตามจุดพักรถบ้างนะครับ แต่ว่าในครั้งนี้อาหารเราขึ้นมากินบนรถ เพราะเราไม่อยากเสียเวลาในการแวะกินข้าวสักเท่าไหร่นัก ก็เดินทางไปไกลๆเลยนะฮะ ลากกันยาวๆจนถึงเฟอร์รี่ที่เกาะช้างนะ ก็สำหรับตัวนี้นะ ก็ระบบความสั่นสะเทือนนะค่อนข้างจะเจ๋งนะครับ ข้างหน้าเป็น MacPherson strut ส่วนข้างหลังเป็น multi-link ในรุ่นพรีเมียมนะครับ เขาบอกว่ามีการระบบการสั่นสะเทือนที่แบบว่าปรับอัตโนมัติตามความเร็ว คือถ้าเราใช้ความเร็วสูง ระบบช่วงล่าง ระบบการการสั่นสะเทือนเนี่ย มันก็จะมีค่า absorb ที่ต่างกันออกมานะ ในขณะที่ performance นะครับ ระบบการสะเทือนอัจฉริยะเขาชื่อว่า D-Chassis ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวชูโรงของทาง บี วาย ดี ที่จัดการในเรื่องของ Denza ไว้นะ ระบบช่วงล่างที่ดีมากๆ ซึ่งตอนที่เราไปทดสอบกันเนี่ย เป็นที่ประจักษ์ไปแล้วนะครับ ว่าระบบช่วงล่างตรงนี้เนี่ย เราจะใช้ความเร็วสูงความเร็วต่ำยึดเกาะถนนค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะ นอกจากนี้นะครับก็การเดินทางระยะทางไกลๆอย่างนี้นะครับ ณ วันนี้เนี่ยกล้าพูดได้ว่ารถไฟฟ้าทุกรุ่นการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทำได้หมดละ ทั้ง Apple CarPlay ทั้ง Android Auto ผมก็เอาโทรศัพท์ผมนะฮะที่เป็น Android เนี่ยเชื่อมต่อตัวของเอ่อระบบนำทางเข้าไปนะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวรถเองเนี่ยระบบนำทางของเขาก็มีติดตั้งในตัวรถอยู่แล้วนะ เพราะว่ารถเองทำตัวเป็นเหมือนเอ่อพูดง่ายๆว่าเป็นเป็นซิมโทรศัพท์เคลื่อนที่ปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ เชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้นะครับ Google Map ต่างๆก็ลิงก์เข้ามาได้นะฮะ การเดินทางก็ประมาณสัก ห้า ชั่วโมงโดยประมาณ ทริปนี้ช่ำๆเลยครับ เจอมรสุมตลอดเส้นทางครับ เริ่มเข้ามอเตอร์เวย์ปุ๊บฝนตกลงมาชนิดที่ว่าอันตรายเหมือนกันครับ หนักบ้างเบาบ้างสลับกันไปครับ เราใช้เวลาเดินทางข้ามจากเฟอร์รี่มานะครับ ฝั่งแผ่นดินตราดเนี่ยข้ามมาถึงเกาะช้างแป๊บเดียวประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีโดยประมาณนะ แล้วแต่กระแสคลื่นกระแสลมก็ค่อยดูหน้างานกันอีกที แต่ในครั้งเนี้ยโดยประมาณครับ ยี่สิบ นาทีก็ข้ามฝั่งมาถึงเกาะช้าง ท่านผู้ชมครับบนเกาะช้างเนี่ยถือว่าสภาพเส้นทางก็มีทั้ง ดีและไม่ดี ไม่ดีที่ว่าไม่ดียังไงไม่ถึงขั้นเป็นทางขรุขระหรือเป็นทางออฟโรดนะครับเป็นทางที่ลาดยางเทปูนตลอด เกาะแล้วแต่ว่าเกาะนี้ยังไม่สามารถขับรถโดยรอบได้ ในส่วนของอันตรายที่ว่าพื้นที่ลาดยางหรือพื้นที่เทปูนเอาไว้เนี่ยแหละครับความชันของพื้นที่ทางโค้งคดเคี้ยวต่างๆมันมีความลื่นผสมอยู่นะฮะลื่นที่ว่ายิ่งถ้าเกิดฝนตกในช่วงมรสุมแบบนี้ด้วยเนี่ย อาจจะต้องใช้ทักษะการใช้รถการควบคุมรถกันนิดหนึ่งแต่โอเคการเดินทางมาแบบครอบครัวกับ Denza ดี ไนน์ ในครั้งนี้จะว่าไปมันมันมีเรื่องดีมากมายครับสำหรับการเดินทางที่ผ่านมาหลายร้อยกิโลพอถึงบนเกาะก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะแค่ทางที่มันแคบๆสวนกันเป็นปัจจัยสำคัญนั่นคือสตินั่นเองนะก็ใช้รถใช้ถนนบนเกาะเนี่ยด้วยความระมัดระวังครับสำหรับสถานที่พักในทริปนี้ครับเราเลือกโฟกัสมาที่หาดคลองพร้าวนะครับ อยู่ห่างจากท่าเรือเฟอร์รี่ประมาณสักไม่เกินสามสิบกิโลเมตรนะก็ใช้เวลาเดินทางไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับเดอะสเปซมีเรื่องราวมากมายครับทั้งที่พักที่น่าสนใจติดหาดริมทะเลนะครับรวมถึงมีสวนน้ำจืดขนาดย่อมย่อมต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นการผสมผสานการออกแบบของสไตล์ไทยเดิมนะผสมผสานไว้เรียกได้ว่าค่อนข้างจะลงตัวนะครับข้างในห้องพักขนาดใหญ่นะมีโซนทั้ง ใกล้สวนน้ำและโซนติดทะเลผมเลือกโซนติดทะเลนะฮะเนื่องจากจะได้เดินไปทะเลได้สะดวกหน่อยนะครับนอกจากจุดพักนะครับที่เดอะสเปซเนี่ยผมได้เดินทางไปจุดชมวิวครับห่างกันไม่นานนักนะเราก็เดินทางไปที่หาดไก่แบ้นะครับตรงหาดไก่แบ้จะมีจุดชมวิวชื่อเดียวกันนะเป็นชื่อจุดชมวิวไก่แบ้ซึ่งมีเขาเรียกว่ามีคาเฟ่เล็กๆเป็นของอุทยานด้วยนะครับไว้คอยบริการด้านหน้าเนี่ยเราเห็นอ่าวไทยเต็มๆนอกจากอ่าวไทยเนี่ยจะมีหมู่เกาะนะประมาณ สี่ห้า เกาะให้เห็นทั้งเกาะมันในมันนอกนะครับเกาะปรีแล้วก็เกาะหยวกก็ถือว่าชื่นชมทัศนียภาพของอ่าวไทยไปได้อีกรูปแบบหนึ่งในขณะที่ฝนตกแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยครับแผนไม่ว่าจะไปขับ เอ ที วี จะไปตกหมึกจะไปดำน้ำดูปะการังก็ไม่กล้าออกเพราะติดมรสุมตรงนี้นะแนะนำท่านผู้ชมไว้สักนิดนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ใช้รถ อี วี รถไฟฟ้านะบนเกาะช้างแห่งนี้เนี่ยก็มีสถานีบริการในเรื่องของเติมไฟนะครับอยู่หลายแห่งเหมือนกันแต่ ไฟที่จ่ายมาที่รถเนี่ยค่อนข้างจะเป็นกระแสที่อ่อนกระแสที่ต่ำนะ หาข้อมูลกันก่อนนะครับว่าการจ่ายกระแสของ จุดบริการนั้นๆเนี่ยเขาจ่ายกระแสให้คุณแรงมากน้อยขนาดไหนนะหรือจะข้ามกลับมาชาร์จที่ฝั่งแผ่นดินฝั่งตราดก็ได้ไฟแรงกว่าแน่นอนครับและในขณะเดียวกันอย่างที่ว่าฮะโรงแรมมีที่ชาร์จสถานีบริการก็มีที่ชาร์จผมก็ถือโอกาสตรงนี้แหละ เติมกำลังไฟกลับไปให้รถนะครับ
ทริปเกาะช้างฟาวในเรื่องของกิจกรรมเพราะว่ามรสุมมาตลอดทางเลยฮะมาอยู่ที่เกาะช้างก็มรสุมครับในส่วนของสิ่งที่ฟาว ไม่เป็นไรนะฮะเป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศแต่สิ่งที่ happy Denza ดี ไนน์ นะครับตัว standard ตัวเนี้ยนะแม้ว่าจะมีมอเตอร์ขับหน้าเพียงอย่างเดียวนะแต่ว่าผมเดินทางจากกรุงเทพมาถึงที่เกาะช้างตรงเนี้ยระยะทางโดยประมาณสี่ร้อยโลนิดๆไม่ต้องชาร์จเลยฮะข้ามมาถึงฝั่งได้ก็ไม่ต้องชาร์จนะครับที่โรงแรมเขาจะมีที่ชาร์จกลับให้ด้วยแต่ว่ากระแสก็จะบางๆหน่อยเหลือใช้ในรูปแบบของสถานีบริการนะครับบนเกาะแห่งนี้ก็มีเหมือนกันแต่หัวจ่ายเนี่ยกำลังไฟเขาจะน้อยนิดนึงเผื่อเวลาไว้หน่อยนะ เรื่องอื่นๆอรรถประโยชน์ของ Denza ดี ไนน์ เนี่ยมากมายนะครับมากมายเกินบรรยายซะด้วยซ้ำเอาแค่ตู้เย็นตัวเล็ก happy เบาะนวดข้างหลังตัวเล็ก happy นะฮะ พื้นที่ห้องโดยสารกว้างใหญ่นะครับในส่วนของผมที่เป็น feeling ผู้ขับขี่ รถคันนี้นะขับระยะทางไกลๆอย่างสี่ร้อยกิโลที่มาเนี่ยนะครับ มีความรู้สึกอย่างนี้มีความรู้สึกว่าการปวดเมื่อยเนี่ยเมื่อเทียบกับรถสันดาปที่เคยใช้งานที่เคยขับมารู้สึกว่าความปวดเมื่อยร่างกายความเหนื่อยล้าในการเดินทางเนี่ย มันมันมันน้อยมากมีน้อยมากหรือแทบแบบ เรียกง่ายว่ายังมีความยังมีพลังเหลืออยู่ถ้าไม่งั้นขับรถเครื่องยนต์สันดาปหรือรถตัวน้ำมันปกติเนี่ย อาจต้องมีพักกันนิดนึงอาจต้องขอนอนพักเอาแรงหน่อยแต่อันนี้ขับสบายๆนะฮะ อัตราเร่งปูดปาร์ตอยู่ละเหลือเฟือต่อการใช้งานอยู่ละสำหรับรถ เอ็ม พี วี ที่มีรูปร่างใหญ่โตขนาดนี้การใช้งานบนเกาะนะครับแรงบิดสูงๆเนี่ยมันทำให้การเดินทางเนี่ยมันง่ายขึ้นทำให้มันพุ่งทะยานได้ง่ายขึ้นการใช้งานที่มีความลาดชันของพื้นที่สูงๆแบบนี้ไม่ต้องมีมอเตอร์ทั้งล้อหน้าและล้อหลังก็ได้ตัวเนี้ยขับเหลือเฟือละแต่อย่างนี้การใช้งานบนเกาะนะครับ เอ็ม พี วี รถใหญ่ๆเนี่ยอาจจะทะมัดทะแมงสู้กระบะหรือสู้ เอส ยู วี ไม่ได้นะแต่อรรถประโยชน์ของเขาภายในที่กว้างขวางเนี่ยมันทำให้การเดินทางมันผ่อนคลายได้อย่างที่ว่านะครับ สองล้านคุ้มค่าแน่นอนแอบเชียร์เลยแต่ก็อย่างว่าไฟฟ้านะวันนี้ก็ยังต้องเผื่อนิดนึง วางแผนในการเดินทางสักหน่อยนะฮะว่าจะไปต้องไปจิ้มชาร์จที่ไหนแต่ถ้าระยะทางไกลเนี่ย คันนี้ตอบโจทย์ได้สี่ร้อยโลสบายๆนะ Denza ดี ไนน์
ครอบครัวเราชอบไปด้วยกันทุกที่ มีความสุขไปกับทุกเรื่อง
ให้ทุกการเดินทาง ไม่เหมือนเดิม
อีกต่อไป
นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Togetherness Redefined
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
ทนสู้ไม่ถอย พร้อมพุ่งใส่ทุกอุปสรรค ลุยให้สุดแบบไม่กลัวใครนิสสันนาวาร่าใหม่ ทน พร้อม ลุย ความทรงพลัง ท้าทายให้เรากล้า แกร่งบนเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร พลังแกร่ง สะท้อนตัวตน
พายุผ่านไปแล้ว
Mazda บี ที ห้าสิบ ใหม่
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
สนับสนุนโดย Mazda Ford เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Autoworldthailand ครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับ ท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ของเมืองไทยนะครับ เพราะว่าค่ายรถยนต์จากจีนนี่ตอนนี้เตรียมทัพเข้ามาเปิดโรงงานในประเทศไทยกันไปหลายเจ้าเลยนะครับ และหนึ่งในนั้นเปิดโรงงานใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ นั่นก็คือ CHANG'AN ออโตโมบิลนะครับ เปิดเรียบร้อยแล้วครับ CHANG'AN ออโตโมบิลเปิดโรงงานของเขาเองนะครับ ที่จังหวัดระยองประเทศไทยนี่นะครับ เป็นฐานการผลิตรถยนต์พลังงานใหม่ครบวงจรแห่งแรกนอกประเทศจีนที่จังหวัดระยองประเทศไทยเนี่ยนะครับ โดยมีมูลค่าการลงทุนรวมถึง หนึ่งหมื่น ล้าน ซึ่งนับเป็นการขยายธุรกิจระดับโลก และจะเป็นศูนย์กลางการผลิตสำหรับตลาดอาเซียน และตลาดรถพวงมาลัยขวาทั่วโลก โรงงานของ CHANG'AN นี่ตั้งอยู่บนที่ดินขนาด สองร้อยห้าสิบ ไร่ เป็นพื้นที่สำหรับดำเนินการผลิตอย่างครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมประกอบตัวถัง การพ่นสี การประกอบเครื่องยนต์ และการประกอบแบตเตอรี่ มีกำลังผลิตเริ่มต้น หนึ่งแสน คันต่อปี โดยใช้หุ่นยนต์ สามสิบเก้า ตัวในพื้นที่เชื่อมประกอบตัวถัง และใช้หุ่นยนต์อีก ยี่สิบเก้า ตัวสำหรับกระบวนการพ่นสีที่ต้องอาศัยความละเอียดสูง เพื่อให้สีบนตัวถังมีความทนทานมากกว่า สิบ ปี พร้อมทั้งยังลดการปล่อยมลภาวะได้ถึง สี่สิ สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังใช้เทคโนโลยีการผลิตแบบอัตโนมัติ สิบแปด ระบบ และกึ่งอัตโนมัติอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ระบบ จึงสามารถผลิตรถยนต์หลายรุ่นที่ใช้ระบบส่งกำลังแตกต่างกันไปพร้อมๆกัน และยังมีระบบดิจิทัลช่วยให้การดำเนินงานผ่านระบบออนไลน์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดระยะเวลาการสั่งซื้อจนถึงการส่งมอบจาก ยี่สิบเอ็ด วันเหลือเพียง สิบห้า วัน โดยตั้งเป้าจะเพิ่มกำลังการผลิตเป็น สองแสน คันในเฟสที่ สอง ต่อไป Chery Automobile นะครับ ซึ่งก็มีแบรนด์ของเขาเองคือ Chery แล้วก็ OMODA and JAECOO เนี่ยนะครับ ก็มีทั้งหมด สาม แบรนด์ด้วยกันเนี่ยนะครับ เขาก็เตรียมที่จะเปิดโรงงานเดินสายพานการผลิตในประเทศไทยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ไปเริ่มต้นในไตรมาสที่ สาม นี้ครับ Chery Automobile ผู้ผลิตรถยนต์จากประเทศจีนประกาศวิสัยทัศน์ในการนำประเทศไทยเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมยานยนต์ระดับโลก ด้วยการเปิดตัวเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนไฮบริดเจเนเรชันใหม่ เป็นหัวหอกสำคัญในการทำตลาดในปีนี้ โดยเตรียมเปิดตัวรถรุ่นใหม่หลายรุ่นคือ Jaecoo ห้า อี วี และ Jaecoo หก ที อี วี ภายในไตรมาส สาม ตามมาด้วย OMODA ซี เจ็ด เอส เอช เอส และ OMODA ซี เก้า เอส เอช เอส ในไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ และยังได้ปรับราคา OMODA ซี ห้า อี วี Long Range รุ่นใหม่ลงเหลือ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่วน OMODA ซี ห้า อี วี Long Range Max ก็ปรับราคาเช่นเดียวกันลงเหลือ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนแบรนด์ Chery นั้นก็จะเปิดตัวรุ่นใหม่เช่นเดียวกัน คือ Chery Tiggo แปด Chery วี สองสาม Chery Tiggo Cross และ Chery Tiggo เจ็ด นอกจากนี้ยังเตรียมเปิดสายพานการผลิตจากโรงงานในประเทศไทยด้วยภายในไตรมาสที่ สาม ของปีนี้ เพื่อเป็นการยกระดับศักยภาพอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทย สู่การเป็นศูนย์กลางการผลิต อี วี ในภูมิภาค พร้อมขับเคลื่อนประเทศไทยเข้าสู่ยุคใหม่แห่งพลังงานสะอาด และนวัตกรรมยานยนต์อย่างยั่งยืน ค่ายรถยนต์ HONDA นะครับ ก็ปลุกดีลเลอร์ทั่วประเทศนะครับ ประชุมใหญ่เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะรุกตลาดอย่างเต็มกำลังครับบริษัท HONDA Automobile ประเทศไทยจำกัดจัดประชุมผู้จำหน่ายรถยนต์ HONDA ทั่วประเทศประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด Redefining Excellence with Reliability and Trust ยกระดับความเป็นเลิศสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน เป็นการแถลงทิศทางการดำเนินธุรกิจและเป้าหมายสำคัญร่วมกับผู้จำหน่ายครอบคลุม สาม ทิศทางหลักทั้งด้านผลิตภัณฑ์และการจำหน่ายการบริการและการสร้างแบรนด์ภายใต้แนวคิดสำคัญนี้จะเน้นลูกค้าเป็นศูนย์กลางด้วยการผนึกกำลังความร่วมมือกับผู้จำหน่ายเพื่อยกระดับประสบการณ์ที่น่าประทับใจแก่ลูกค้าในทุกทัชพอยต์ตอกย้ำความมุ่งมั่นของ HONDA ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการที่ตอบโจทย์ลูกค้าและเติบโตเคียงคู่กับสังคมไทย พร้อมเป็นการยกระดับสู่ความเป็นเลิศแห่งยนตรกรรมอย่างยั่งยืน Mercedes-Benz ก็จัดแคมเปญเบาๆครับสำหรับลูกค้าที่จะเข้าใช้รถช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับเขามีแคมเปญที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์ให้นะครับสามแถมหนึ่งไปเลย Mercedes-Benz ประเทศไทยเอาใจลูกค้า Mercedes-Benz ที่ต้องการเปลี่ยนยางรถยนต์เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการขับขี่ในทุกเส้นทางตลอดช่วงหน้าฝนนี้โดยนำเสนอแคมเปญพิเศษเปลี่ยนยาง สี่ เส้นจ่ายเพียง สาม เส้นสำหรับเจ้าของรถยนต์ Mercedes-Benz ทุกรุ่นทุกช่วงอายุรถยนต์เมื่อเข้ารับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์พร้อมกัน สี่ เส้นที่ศูนย์บริการ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการที่เข้าร่วมรายการสำหรับแคมเปญดังกล่าวนี้จำนวน สามสิบแปด แห่งทั่วประเทศโดยจะเป็นผลิตภัณฑ์ยางรถยนต์คุณภาพสูงที่ Mercedes-Benz ร่วมพัฒนากับผู้ผลิตยางระดับโลกหลายๆแบรนด์ด้วยกันสำหรับผู้ที่สนใจสามารถจองสิทธิ์แคมเปญนี้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยนะครับก็แถลงข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการจัดกิจกรรมประกวดรถโบราณในปีนี้ครับขวัญชัยประพัฒน์พงษ์นายกสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยกล่าวถึงงานประกวดรถโบราณในปีนี้ว่าเป็นงานระดับประเทศที่จัดต่อเนื่องเป็นครั้งที่ สี่สิบเจ็ด โดยแนวคิดของงานในปีนี้คือความหวังยุคหลังสงคราม The Post-War Hope ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากประวัติศาสตร์ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงในงานก็จะมีการแสดงรถโบราณทรงคุณค่าหาชมได้ยากกว่า หนึ่งร้อย คันและการประกวดรถโบราณประเภทต่างๆตามมาตรฐานของสมาพันธ์รถโบราณสากลหรือ เอฟ ไอ วี เอ เช่นรถรุ่นบรรพบุรุษก่อนปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ รุ่นผ่านศึกรถรุ่นก่อนสงครามรถรุ่นหลังสงครามรถคลาสสิกระหว่างปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ และรถคลาสสิกร่วมสมัยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง จนถึงปัจจุบันย้อนหลัง สามสิบ ปีนอกจากนี้ยังมีการเสวนาแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับรถโบราณคอนเสิร์ตเพลงฮิตในอดีตจำหน่ายสินค้าวินเทจงานนี้จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คแอนด์สเปลระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงของท่องโลกยานยนต์นะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับไปกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้เวิลด์ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับใหม่ Isuzu สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
รู้ก่อนขับกับอีซูซุตอน ขับรถลุยฝนตกหนักและน้ำท่วมสูง รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ตอนที่ผ่านมาได้แนะนำวิธีการเตรียมรถและการขับรถในช่วงหน้าฝนมาให้ชมกันไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆของรถทั้งสภาพของยางที่ปัดน้ำฝนระบบฉีดน้ำกระจกหน้ารถระบบเบรกไฟส่องสว่างและไฟสัญญาณรอบคันที่จะต้องทำงานได้ตามปกติทุกระบบส่วนการขับขี่รถในช่วงหน้าฝนก็ควรที่จะต้องลดความเร็วของรถลงใช้สัญญาณไฟให้เหมาะสมระวังการใช้เบรกรวมถึงระวังจุดที่มีน้ำท่วมขังไปแล้วนั้น รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ยังมีวิธีการขับรถในช่วงหน้าฝนมาแนะนำกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการขับรถผ่านน้ำท่วมสูงที่นอกจากจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษแล้ว ยังมีเทคนิคที่จำเป็นเพื่อให้สามารถนำรถผ่านจุดน้ำท่วมสูงได้อย่างปลอดภัยจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ ลดความเร็วของรถ เมื่อสังเกตว่าทางข้างหน้ามีน้ำท่วมขังหากเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นไม่ได้ควรจะลดความเร็วลงให้มาก ใช้ความเร็วไม่เกิน สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อป้องกันอาการเหินน้ำจนรถหมุนเสียหลัก และไม่ทำให้น้ำสาดไปโดนรถคันอื่นหรือผู้คนข้างทาง ปิดระบบปรับอากาศ หากจำเป็นที่จะต้องขับผ่านจุดที่มีน้ำท่วมสูงมากๆควรปิดระบบปรับอากาศเพื่อให้พัดลมแอร์หยุดการทำงานไม่ตีน้ำกระจายไปทั่วห้องเครื่องจนอาจทำให้เครื่องยนต์ดับ และลดผลกระทบที่อาจจะทำให้พัดลมตีน้ำจนใบพัดลมเกิดความเสียหายอีกด้วย ใช้ความเร็วและรอบเครื่องยนต์คงที่ ในระหว่างที่ลุยน้ำท่วมสูงควรใช้ความเร็วคงที่และต่อเนื่อง เลี้ยงรอบเครื่องยนต์ไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีและใช้เกียร์ต่ำเพื่อให้เครื่องยนต์ไม่ทำงานหนักจนเกินไป และท่อไอเสียจะมีแรงดันไล่น้ำช่วยให้น้ำไม่ให้ไหลย้อนเข้าสู่เครื่องยนต์ รักษาระยะห่างระหว่างรถ ควรเว้นระยะห่างจากรถคันหน้าให้มากเนื่องจากผ้าเบรกที่แช่น้ำมาระยะหนึ่งมักจะเบรกไม่ค่อยอยู่ จึงต้องเผื่อระยะหากมีเหตุคับขันด้านหน้า จะได้หาทางหลบหลีกหรือเบรกรถได้ทัน เมื่อพ้นจุดน้ำท่วมให้ย้ำเบรกบ่อยๆจากที่กล่าวไปข้างต้นผ้าเบรกจะชุ่มไปด้วยน้ำในขณะที่ขับรถผ่านน้ำท่วมสูงเมื่อพ้นจากจุดน้ำท่วมสูงมาแล้วจึงไม่ควรใช้ความเร็วมากนัก เพราะเมื่อจำเป็นต้องเบรกผ้าเบรกที่ยังชุ่มด้วยน้ำอยู่จะลื่นและเบรกไม่อยู่ ทางที่ดีเมื่อพ้นจากน้ำท่วมสูงมาแล้วให้ใช้ความเร็วไม่มากและย้ำเบรกเป็นระยะ หากเครื่องยนต์ดับอย่าสตาร์ทใหม่ เมื่อเครื่องยนต์ดับในขณะที่รถยังแช่น้ำอยู่อย่าพยายามสตาร์ทเครื่องยนต์ใหม่ทันทีเพราะอาจจะทำให้ระบบเครื่องยนต์และระบบไฟฟ้าเสียหายมากยิ่งขึ้น ให้รอการช่วยเหลือเพื่อนำรถไปยังพื้นที่แห้งและตรวจสอบรถอย่างละเอียดต่อไป การขับรถผ่านน้ำท่วมสูง สร้างความเสียหายให้กับรถไม่น้อย หากสามารถเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นแทนได้จะดีกว่า แต่ถ้าเป็นน้ำท่วมขังรอการระบายในเขตเมือง ก็ควรรอให้น้ำลดระดับลงจนขับผ่านได้ง่าย จึงค่อยออกเดินทางจะดีไม่น้อยครับ
ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของรายการ Auto Motor Thailand ในสัปดาห์นี้นะครับ กลับมารับชมรายการของเราได้ใหม่ครับ ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งจนถึงห้าทุ่มทางททบห้ากดห้าครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทางโชว์รูม Mazda Albatross รามอินทรากมสองนะครับสำหรับสถานที่ในการถ่ายทำครับ ลากันตรงนี้ครับ สวัสดีครับ